เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความผันผวนค่อนข้างสูง อาจจะอ่อนตัวลงไปก่อนตามบรรยากาศการลงทุนของภูมิภาคนะคะ ซึ่งเช้านี้เนี่ยถือว่า น่าจะได้รับแรงกดดันจากการอ่อนตัวของตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อวานนี้นะคะ รวมไปถึง ในเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจจากทางจีนนะคะ ที่ประกาศออกมาตัว PMI ของจีนเช้านี้ของเดือนมิถุนายนนะคะ ประกาศออกมาลดลงจากเดือนก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ที่ 53.9 นะคะ จากเดือนก่อนคือเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 54.3 ก็ดูเหมือนว่าเป็นปัจจัยลบในระยะสั้นเข้ามาในตลาดนะคะทำให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยน่าจะอิงทางลบก่อนนะคะ ก็อาจจะมีการพักตัวสลับบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยัง คาดหวังในเรื่องของการดีดตัวของราคาน้ำมันนะคะ ที่กลับมาปิดเหนือระดับ 100 เหรียญต่อบาร์เรลได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ ในส่วนของน้ำมันดิบ ที่สหรัฐนะคะ น่าจะมีส่วนช่วยหนุนหุ้นพลังงานให้ประคับประคองการอ่อนตัวของตลาดอยู่ได้บ้างนะคะ ในแง่ของการดีดตัวเนี่ยเรายังเชื่อว่ากรอบการปรับขึ้นน่าจะยังคงจำกัดนะคะ นักลงทุนอาจจะเทรดหุ้นแบบระมัดระวังตัวกันค่อนข้างมากนะคะ ก่อนช่วงการประกาศข้อมูลภาคแรงงานของสหรัฐนะคะ ในช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็ปลายสัปดาห์นะคะ โดยในสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะปิดทำการในวันพฤหัสบดีนะคะ เนื่อง ในวันหยุดนะคะ ซึ่ง ตัว ใน Independent Days นะคะ ซึ่ง ในวันพุธเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นปิดทำการเร็วกว่าปกติด้วยนะคะ ก็จะทำให้ตัวการประกาศตัวข้อมูลอัตราการว่างงาน จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐเนี่ยที่เคยประกาศทุกๆวันพฤหัสเนี่ยถูกเลื่อนมาประกาศในวันพุธนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลทางภาคแรงงานที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็จะประกาศในช่วงปลายสัปดาห์ตามปกตินะคะ ก็คือตัวอัตราการว่างงาน แล้วก็อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญที่นักลงทุนให้ความสนใจที่จะเป็นตัวสะท้อนภาพเรื่องของการทยอยปรับลดตัวมาตรการ QE ของเฟดนะคะ ซึ่งก็จะประกาศในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมนะคะ คิดว่านักลงทุนในช่วงนี้ก่อนที่จะเห็นความชัดเจนของข้อมูลเนี่ยน่าจะเทรดแบบระมัดระวังตัวนะคะ ถ้าขึ้นก็คงยังค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะ ในเชิงอ่อนตัวเนี่ยเราก็ยังคาดหวังว่าไม่ควรที่จะหลุดระดับที่ 1,440 จุดนะคะ ถ้าหลุดไปในระหว่างวันตอนปิดก็ควรที่จะยืนให้อยู่นะคะ มองภาพว่า แรงซื้อการปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะชะลอลงนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคือขายออกมาค่อนข้างเยอะในช่วง2วันสุดท้ายของ สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็กลับมาซื้อค่อนข้างมากนะคะ เมื่อวานนี้ยังคงมียอดซื้อสุทธิต่อเนื่องของนักลงทุนต่างชาตินะคะ แต่ว่าสังเกตว่าปริมาณเริ่มที่จะแผ่วลงเหมือนกันนะคะ volume trade ในแต่ละวันก็ชะลอลงเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวานนี้ต่างชาติซื้อสุทธิไปประมาณ 600 กว่าล้านบาทเท่านั้นนะคะ อยู่ในปริมาณที่ลดน้อยลง ไปดูในฝั่งของตลาดอนุพันธ์บ้างนะคะ พบว่ามีแรงซื้อในอยู่ในข้างซื้อสุทธิเนี่ยมากกว่า 3,000 สัญญานะคะ ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะ ถ้ามองไปในลึกๆแล้วก็ส่วนหนึ่งคิดว่าคงจะเป็นการปิดสัญญาขายเดิมนะคะ ที่ถืออยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ก็มีการทยอยปิดลงไป เพราะฉะนั้นตรงนี้มองเรื่องของการปรับพอร์ตของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เหมือนกับแรงกดดันจะลดน้อยลง แต่ว่ายังไม่ได้เห็นสัญญาณว่าจะมีแรงซื้ออย่างหนักๆต่อเนื่องนะคะ เพราะเมื่อวานก็เห็นแรงซื้อดูแผ่วลงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการพักชะลอตัวรอดูสถานการณ์หรือว่าข้อมูลใหม่เพื่อมากำหนดทิศทางอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็มองในแง่สัญญาณที่บวกขึ้นเล็กน้อยตรงที่ว่าแรงขายเริ่มชะลอลงนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดูดีขึ้นเล็กน้อยนะคะสำหรับตลาดหุ้นทำให้เรามองว่ายังมีโอกาสที่ตลาดจะผันผวนแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มองที่ 1,440 ถึง 1,475 จุดนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ เราคงการเทรดไว้ที่ ในสัดส่วน 50% ของพอร์ตนะคะ ยังคงทั้งนกแอร์ CK Singer แล้วก็ตัวโรงพยาบาลจุฬารัตน์เอาไว้นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ ที่เข้าเกณฑ์ไปแล้วมี 1 ตัวนะคะ คือตัว AIM นะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยยังไม่ได้มีการขยับออกไปหรือว่าขยับเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นคงถือไว้ทั้งหมด 5 ตัวเหมือนเดิมนะคะ คือตัว Beauty นะคะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะสิรินะคะ นกแอร์แล้วก็ตัว BCP นะคะ ในกลุ่มของหุ้น SBL นะคะ ตัวเดิมที่เรายังเป็นคู่ pair trade เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวิงมากนะคะสำหรับคู่ Advanced In Touch นะคะ ดีดขึ้นดีดลงอยู่แถวแถวจุดราคาซื้อขายของเรานะคะ ยังไม่สามารถแตะจุดทำกำไรได้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัว price ratio เนี่ยดีดกลับขึ้นมาอยู่ที่ 3.33 ซึ่งเป็นจุดเข้าซื้อของเรานะคะ เพราะฉะนั้นให้ถือต่อไปก่อนนะคะ แล้วก็ เพื่อ ก็ให้ถือต่อไปก่อนเพื่อรอดูสถานการณ์นะคะ ในแง่ของ หุ้น SBL วันนี้เรามีปรับเพิ่มเข้ามา 1 ตัวนะคะ เราให้รอ short sell ตัว KTB นะคะ เนื่องจากว่าเรามองมุมมองทางด้านเทคนิคนะคะ ที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาต่อเนื่อง 5 วันนะคะ ใกล้แนวต้านสำคัญที่ EMA 200 วันนะคะ ในขณะที่เครื่องมือในระยะสั้นเนี่ยได้เข้าใกล้เขต Overbought แล้วนะคะทำให้มองว่า upside ค่อนข้างจำกัดนะคะ ดังนั้นถ้าหากราคาขึ้นมาแถว EMA 200 วัน หรือประมาณที่ 21 ถึง 21 บาท 20 เนี่ย มองว่าน่าสนใจที่จะทำการ short sell นะคะ โดยจุดเข้า short เนี่ยเราให้ไว้ที่ 21 บาทนะคะ แล้วก็ไปรอทำกำไรเมื่อราคาปรับลดลงไปแถว 20 บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ 21 บาท 40 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์